หรือว่าพระกรรมฐานหรือว่าศีลธรรมใดๆที่เราจะพึงรู้ได้ก็เพราะอาศัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มีพระมหากรุณาธิคุณสั่งสอนเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพรุ่งนี้ เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง นั่นก็คือตรงกับวันแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่เรียกกันว่าปฐมเทศนา เป็นการเทศครั้งแรก และเมื่อจบลงแล้วก็ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว คือพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือได้บรรลุมรรคผลได้แก่พระโสดาบัน ฉะนั้นในการวันที่จะเข้าพรรษาต่อไป นับตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งวันพรุ่งนี้ก็ได้ตามใจท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งมันปณิโนมโนปณิธานไว้ ว่าพรรษานี้เราจะเอาอะไรกันแน่ เราต้องการฌานสมาบัติ หรือว่าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาสกิทาคาอนาคารหันต์ หรือว่าเราจะแยกทำลายกิเลสแต่ละจุด กิเลสที่มีความสำคัญที่เรียกกันว่ารากเหง้าของกิเลสก็คือหนึ่งความโลภสองความโกรธสามความหลง ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าปีพรรษานี้สิ้นเวลาเก้าสิบวันคือสามเดือน เราจะต้องเอาชนะจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการให้ได้ แต่ถ้าว่าอาตมาเห็นว่า ถ้าเราจะเอาชนะกิเลสโลภะความโลภ หรือว่าโทสะความโกรธ โมหะความหลง สำหรับบางท่าน เนี่ยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง เฉพาะบางท่านจะรู้สึกว่าง่าย แต่เฉพาะบางท่านหรือหลายๆท่านจะรู้สึกว่ายาก เพราะว่ามันเป็นรากเหง้าของกิเลสจริงๆ ถ้าจะน้อมจิตเข้าไปใช้เล่นเฉพาะฌานสมาบัติ เรื่องของฌานสมาบัติไม่ใช่ของไม่ใช่ของง่ายเป็นของหนัก ถ้าฌานเล็กก็ไม่เป็นไรฌานใหญ่นี่แย่ กว่าจะเข้าถึงสมาบัติสี่จิตเข้าถึงสมาบัติสี่ได้แต่ไม่มีความสำคัญ ความสำคัญมันอยู่ที่ทรงสมาบัติคือทรงฌาน คำว่าทรงฌานนี้ก็หมายความว่าจะได้ทรงจะต้องทรงไว้ได้ทุกวินาทีของชีวิต ไม่ใช่จะไปเลือกเอาเฉพาะในเวลานั้นเวลานี้ เวลาใดที่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิจิตก็เป็นเป็นฌาน แต่เวลาใดปล่อยอารมณ์ตามปกติจิตก็เสื่อม ตกไปอำนาจของอกุศลและนิวรณ์อย่างนี้ใช้ไม่ได้ การทรงฌานจะต้องทรงไว้ทุกวินาทีของจิต ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยวันนี้ฉันต้องการหนึ่งชั่วโมงวันนั้นสองชั่วโมงอันนี้ใช้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะทรงได้ดีสักเพียงใดก็ตามก็ถือว่าใช้ไม่ได้อยู่นั่นเอง เพราะว่าวันหนึ่งมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราเอาจิตเข้าไปเป็นอารมณ์ของกุศลเพียงชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ขาดทุน ถ้าได้หนึ่งชั่วโมงขาดทุนไปยี่สิบสามชั่วโมง ถ้าได้สองชั่วโมงขาดทุนไปยี่สิบสองชั่วโมง อย่างนี้ไม่มีผล เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เป็นอันว่าถ้ามุ่งฌานสมาบัติในด้านขั้นฌานโลกีก็หนัก จะไปตัดโลภะความโลภมันก็ไม่ใช่ของง่าย ตัดโทสะความโกรธก็หนักมาก ตัดโมหะความหลงยิ่งหนักใหญ่ แล้วเราจะทำแบบไหนกันมันถึงจะเบา อันนี้ขอพูดสำหรับท่านที่ยังมีอารมณ์เข้าไม่ถึง นั่นก็คือพระโสดาบัน ความจริงความเป็นพระอริยเจ้านี่ดีกว่า เล่นฌานสมาบัติคือชำนาญในฌานสมาบัติด้านขั้นฌานโลกี หรือว่าเราจะจับจุดเฉพาะกิเลสตัวใดตัวหนึ่งเช่นทำลายความโลภหรือว่าทำลายความโกรธหรือว่าทำลายความหลง มันทำลายลงได้จุดใดจุดหนึ่งแต่ยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า จุดที่มีความสำคัญที่พระพุทธเจ้ามีความต้องการ ได้แก่สมัยเมื่อวันองค์วันที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแสดงปฐมเทศนาคือเทศครั้งแรก ได้กวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดที่เรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชา อาสาฬหะก็แปลว่าเดือนแปดเราบูชาวันกลางเดือนแปด วันนั้นพระพุทธเจ้าพอเทศจบ ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ ความจริงไม่ใช่อัญญานะ ชื่อได้ทราบว่าพระโกณฑัญญะได้บรรลุแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงมีความปลื้มใจมาก เพราะว่าผลที่พระองค์มีความประสงค์บรรลุผล ก็บุคคลใดคนหนึ่งก็ตามดีใจที่เขาได้ผลตาม จึงได้ทรงเปล่งอุทานวาจาว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยซึ่งแปลเป็นใจความว่าอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอหรือว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ คำว่าอัญญานี่แปลว่ารู้ ฉะนั้นท่านโกณฑัญญะจึงได้มีคำนำหน้าว่าอัญญาโกณฑัญญะ ก่อนที่ท่านหลายจะมุ่งความเป็นพระโสดาบันคือเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้น ก็จะขอปรารภอันดับขั้นต้นแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียก่อน ยามปกติสิ่งที่เรากลัวกันที่สุด นั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์ออกนอกลู่นอกทางที่เราต้องการ วิธีแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านมันจะซ่านไปแบบไหนก็ช่างมัน เราใช้วิธีปราบวิธีเดียวตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ นั่นก็คือใช้อานาปานุสติกรรมฐานล้วนๆหรือว่าถ้านิยมใช้คำภาวนาร่วมด้วยก็ได้ ก็เป็นของดี อานาปานุสติก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพราะความซ่านของจิตจิตมีอารมณ์คิด บางครั้งถ้าเราจะใช้คำภาวนาด้วยจะขัดกันจะไปช่วยฟุ้งมากขึ้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำให้ใช้เฉพาะอานาปานุสติกรรมฐาน คำว่าอานาปานุสติกรรมฐานก็คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ สำหรับการปราบจิต ในอารมณ์ฟุ้งซ่านนี้ถ้าไม่ฉลาดพอก็รู้สึกว่าหนักเหมือนกัน คำว่าฉลาดนี่ก็คงไม่มีใครฉลาด อาตมาเองเป็นผู้ฝึกมาก่อนก็ไม่ใช่คนฉลาดเหมือนกัน เพราะคนทุกคนต้องพบกับความพลั้งพลาด มันจึงจะเข้าถึงจุด ที่จะพึงเข้าถึงจุดหมายปลายทาง ความพลั้งพลาดนั่นก็คือความประมาทของจิตหรือว่าการดื้อด้านของอารมณ์ คือว่าไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้าโดยตรง อันนี้ได้กับตัวอาตมาเอง สำหรับคนอื่นไม่แน่ท่านอาจจะเป็นคนหัวอ่อน สำหรับอาตมาเป็นคนชอบลอง สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีก็ลองดูเพราะชาวโลกเขานิยมว่าดี เช่นอารมณ์เครียดทรงอารมณ์หนักเป็นต้นผลที่สุดมันก็ไม่ดีจริงๆกลับเข้ามาหาอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน นั่นก็คือถ้าอารมณ์เราสั้น แล้วก็จับอานาปานุสติ คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าจะภาวนาด้วยใช้คำภาวนาสั้นๆถ้าไปใช้คำภาวนายาวๆจะมีอารมณ์ดิ้นมาก นั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุทโธ สำหรับคำภาวนานี้ท่านคล่องอย่างไหนมาแล้วจงอย่าเปลี่ยน มีผลเสมอกัน เพราะเป็นอารมณ์ที่ดึงจิตให้ทรงอยู่ในคำภาวนานั้นๆเป็นอุบายอันหนึ่งที่ทำจิตให้เป็นสมาธิ ฉะนั้นคำภาวนาใดๆก็ตามต้องถือว่ามีผลเสมอกัน ในวิธีหนึ่งถ้าทำแบบนี้ถ้าใจมันไม่หยุด ถ้ามันยังฝืนคิดพล่านอยู่ดึงไม่อยู่จงอย่าฝืน ถ้าขืนฝืนไม่ช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าเอาไม่อยู่จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันคิดไปตามสบาย อยากจะไปเหนือไปใต้ก็ปล่อยมัน แล้วเอาสติคุมไว้ ไม่ช้าไม่เกินยี่สิบนาทีเป็นอย่างมากก็ไม่เคยถึง มันก็จะขี้เกียจคิด พอขี้เกียจคิดแล้วก็ดึงอารมณ์สมาธิคือตั้งสติสัมปชัญญะจับลมให้ใจเข้าออก ตอนนี้อารมณ์จะทรงจิตเป็นฌานได้นานอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะสบายที่สุด เป็นอันว่าวิธีปราบจิตในอารมณ์สั้นเขาต้องทำกันแบบนี้ เรียกแบบหนึ่งการหัดฝึกทรงอารมณ์จิตแบบง่ายๆแต่มีผลดีแล้วก็ตั้งใช้อารมณ์ไว้น้อยๆอย่าให้มากเมื่อใหม่ๆตั้งอารมณ์ไว้ใช้สิบระยะของการให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง แล้วก็นับถึงสิบ พอสิบรักษาอารมณ์ไว้ถ้าอารมณ์มันสั้นนับหนึ่งใหม่ ถ้ามันยังไม่ถึงสิบ ถ้าถึงสิบแล้วถ้าใจสบายยังอยู่ยังสบายอยู่ก็ว่าไปต่ออีกสิบ ถ้าเห็นว่าจะพลาดมากเกินไปเอาไว้ไม่ได้ก็เลิก ในเวลาก็เวลาท่านนอนก่อนหลับ พยายามจับลมให้ใจให้ได้สิบคู่ พอสิบคู่แล้วถ้าจิตมันจะคิดก็เชิญให้มันคิดไป ถ้าตื่นมาใหม่ๆยังไม่ลุกจากที่นอนยังนอนอยู่แบบนั้น ก็จับลมให้ใจอีกสิบคู่ภาวนาด้วยก็ได้ เวลาที่ท่านเดินไปเดินมาแล้วนั่งว่างจับลมให้ใจเล่นสิบคู่ไม่ต้องเลือกเวลา ถ้าท่านทำอย่างนี้จริงๆทรงอารมณ์จิตจริงๆภายในสามเดือนนี้ท่านจะเป็นคนทรงฌานที่ดีที่สุด อารมณ์ฟุ้งซ่านจะหายไป แต่หายเลยนะไม่หายแต่มันจะเบาลงคนที่ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆก็คือพระอรหันต์ อันนี้เป็นวิธีต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะต้องพยายามฝึกต้องพยายามทำเอาชนะมันนานไม่ได้แล้วก็ชนะเร็วๆยาวไม่ได้แล้วก็สั้นยังไงยังไงวันหนึ่งให้ชนะให้ได้ ขึ้นชื่อว่าทุกวันเราต้องเป็นผู้ชนะ ชนะมากไม่ได้เราก็ชนะน้อยก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ สำหรับเวลาที่ทรงอารมณ์เป็นสมาธินั้นจะมีอาการของปีติปรากฏ แต่ขอรวบอารมณ์ว่าการเจริญพระกรรมฐานที่จะได้ดี จะต้องไม่สนใจในอาการของขันธ์ห้า ต้องทำน้ำทำใจอย่างน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตัดสินพระทัยในวันนั้น วันกลางเดือนหก เมื่อประทับนั่งเอาหลังพิงต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงอธิษฐานจิตว่า ถ้าเราไม่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ นั่นพระองค์เอาชีวิตเขาแลก เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาอย่างนั้น อาการทางกายมันจะเป็นยังไงก็เชิญ มันจะให้ใจสั้นลงไปอึดอัดในอกจะเป็นยังจะโยกจะโคลงจะสั่นเป็นยังไงก็ช่างมัน ถือซะว่ามันพังเส้นได้เวลานี้น่ะดีเราจะได้หมดทุกข์พ้นจากความเป็นทาสของมัน ตั้งใจไว้แบบนี้นะ นี่เป็นอันดับต้นที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติถึงจุดสูงสุดคือปลาย แล้วเมื่อเป็นอรหันต์อยู่แล้วก็ต้องปฏิบัติอยู่ วิธีที่แนะนำนี่เป็นวิธีที่แนะนำตั้งแต่ต้นยันจบจบแล้วก็ยังใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเราก็เป็นผู้มาก ไปด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน อาการทรงจิตแบบนี้พอกัน พรรษานี้หนึ่งพรรษาเอาชนะให้ได้ ต่อไปก็เอาชนะในพร้อมกันนั้นเราก็ต้องเอาชนะความเป็นปุถุชน ให้เข้าถึงความเป็นพระอริยชนเบื้องต้น สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ อริยชนเบื้องต้นก็คือพระโสดาบัน ความจริงพระโสดาบันนี่เป็นง่ายนิดเดียวเป็นของไม่ยาก ไม่เห็นมีอะไรหนัก เมื่อผมเรียนเองไม่ค่อยเขาไม่ค่อยมีใครสอนแบบนี้ แต่สอนแบบนี้แล้วก็ผมคงจะเป็นพระอริยะเสียนานแล้ว ไม่ต้องมานั่งดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่เวลานี้ เป็นวันว่าอริยะต้นได้แก่พระโสดาบัน พระโสดาบันนี่ถ้าเรามองในด้านของสังโยชน์ มันยาก ยากตรงไหนยากตรงสักกายทิฏฐิ ที่ให้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ตรงนี้เราไปจับจุดกันผิด คนที่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆนั่นคือพระอรหันต์ เรามักจะไปจับอารมณ์พระอรหันต์มาเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันแบบนี้มันก็เสร็จทุกราย ไม่มีทางเดินเข้าไปถึง เราหาวิธีทางเดินที่ถูกที่สุด และก็ใกล้ที่สุด ง่ายที่สุดมีอยู่ในหลักสูตรของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเปะเปะปะปะพระองค์ทรงสอนอย่างมีหลักการ เพราะทราบว่าคนมีปัญญาไม่เสมอกัน บางคนมีความเข้มแข็งในปัญญาทำอะไรก็ง่ายยากไม่มี ถ้ามีอารมณ์อ่อนในปัญญาในด้านของปัญญาทำอะไรทุกอย่างมันก็รู้สึกว่ายากไปหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงทรงจัดระยะของพระอริยเจ้าไว้ถึงสี่ขั้น คือหนึ่งพระโสดาบันสองสกิทาคามีสามอนาคามีสี่อรหันต์ อันดับแรกเราต้องชนะพระ ปุถุชนเข้าถึงขั้นพระโสดาบันให้ได้ แล้วก็นั่งมองอารมณ์ของพระโสดาบัน อย่าไปดูสัญญชน์ ต้องดูอารมณ์หรือว่าดูองค์ องค์ก็คืออารมณ์ที่ทรงตัว อารมณ์ของพระโสดาบันมีอะไรบ้าง มีหนึ่ง พระโสดาบันไม่ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราเกิดมานี่ต้องตายแน่ ไม่นับอายุเป็นวันเป็นคืนท่านคิดว่าเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอ ถ้าเราจะตายเราจะไปไหน เรามีอารมณ์ชั่วเราก็ไปสู่อบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มีอารมณ์ดีทรงกำหนดสิบประการในศีลห้าเราเป็นมนุษย์ ถ้ามีจิต ละอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว จิตมุ่งมั่นแต่ความดีเราไปสวรรค์เป็นเทวดา จิตทรงฌานไปเป็นพรหม จิตหมดกิเลสไปเป็นเป็นพระอรหันต์ปณิพาน แล้วก็มานั่งดูขั้นแรกองค์พระโสดาบันเขาทำแบบง่ายๆคือคิดว่าถ้าเราจะต้องตายความจริงเราตายแน่ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง เราจะตายอายุมากเราจะตายอายุน้อยเราไม่รู้ จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเย็นตายกลางคืนตายดึกตายใกล้สว่างเราไม่แน่ แต่มันต้องตายแน่แต่ก่อนที่เราจะตายจะต้องทรงอารมณ์ไว้ให้ทรงตัว จับไว้ในด้านของความดี อย่าลืมนะ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีก็ได้เดินไปเดินมาก็นึกอยู่นั่งอยู่ก็นึกอยู่ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงจะตายเมื่อไรก็เชิญ ให้ใจเข้าแล้วไม่ใจออกก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ใจเข้าก็ตาย นึกไว้เป็นปกติให้จิตมันชินเห็นคนทั้งโลกสัตว์ทั้งโลกที่เดินมามองว่าไม่ช้าเขาก็ตายหมด เราก็ตายเขาก็ตาย นี่ไม่เห็นมันยาก ต่อไปเมื่อคิดว่าถ้าเราจะตายแล้วต้องเกาะดี หนึ่งเกาะคุณพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือ เพราะทราบอยู่แล้วว่าคนที่มีพระพุทธพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นึกถึงพุทธานุสติเช่นคำภาวนาว่าพุทโธ หรือว่าใคร่ครวญความดีของพระองค์เป็นอวจิตนึกถึงพระองค์ในด้านภาวนาและพิจารณาก็ได้ เพียงเท่านี้เข้าไปสวรรค์ก็นับไม่ถ้วน ก็จะเป็นไรไปพระพุทธเจ้ามีความดีประเภทใดเราทราบอยู่แล้ว นึกถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถ้านึกด้วยอารมณ์คิดไม่ถนัดก็ภาวนาว่าพุทโธ แล้วต่อไปก็ยอมรับนับถือคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่สงสัยที่เรียกว่ามีความเคารพในพระธรรม แล้วก็ยอมรับนับถือความดีของพระอริยสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะแรก ที่ทำปฐมสังคายนา ที่เราจะรู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ได้เพราะพระสงฆ์จดจำไว้ แล้วก็นำมาสอนเรา เป็นอันว่าคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณพระสงฆ์ทรงใจเรา ทรงอยู่ในอารมณ์ เราไม่ปรามาสพระพุทธเจ้าเราไม่ปรามาสพระธรรมเราไม่ปรามาสพระอริยสงฆ์อย่าลืมนะครับ ว่าผมใช้คำว่าพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่นักบวชทรงเดชถ้านักบวชทรงเดชนี่พระอริยเจ้าไม่ใส่ไม่ใส่ข้าวให้กิน อย่างตัวอย่างพระภิกษุชาวโกสัมพีทะเลาะกัน พระพุทธเจ้าห้ามไม่ฟังพระอริยเจ้านับหมื่นไม่ใส่บาตรให้กินเลย นี่พระอริยเจ้าไม่ใช่โง่และไม่ใช่สักแต่ว่าเห็นพระเหลืองแล้วก็ไหว เพราะท่านเป็นพระอริยะท่านรู้ คนที่ควรไหว้หรือไม่ควรไหว้คนที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบเป็นโจรทำลายพระศาสนาไหว้ก็เสียมือ ให้ข้าวกินก็เสียข้าวให้ของใช้ก็เสียของเพราะไม่คุ้มกับคุณค่าของของที่เราให้ไป เป็นอันว่ารวบรวมกำลังใจเคารพในพระพุทธเจ้า เราจะรู้ว่าเราเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริงหรือไม่ก็ดูศีล ดูว่าศีลห้าของเราบริสุทธิ์ไหม ถ้าเรายังมีคำว่าเผลอก็แสดงว่าเรายังความมีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่จริง ถ้าศีลห้าของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องมีอาการทรงตัว การที่จะทำลายสัตว์ให้ถึงกับสิ้นชีวิตด้วยเจตนาไม่มี อย่างนี้เป็นต้น พอรู้แล้วว่าศีลมีอะไรบ้าง รวมความว่าศีลห้าข้อจะไม่ถูกทำลายด้วยอาการตั้งใจเว้นไว้แต่เผลอ เมื่อศีลทรงใจอย่างนี้ก็ชื่อว่าเรามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงที่พึ่งใหญ่คือสุคติเราได้แน่ แต่ถ้าว่ายังเป็นบุคคลที่เข้าถึงไตรสรณาคมยังเป็นปุถุชนอยู่ ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูต้องการ เราจะใช้อะไรอีกไหมเราก็ใช้ต่อไปอีกนิด มานั่งพิจารณาว่าการว่ายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแม้แต่เราจะไม่ลงนรก เราเกิดเป็นมนุษย์มันก็ลำบาก เป็นเทวดาหรือพรหมก็ไปพักอยู่แค่นั้นชั่วคราว เหมือนกับการพักร้อนของข้าราชการ หมดอายุเวลาการพักร้อนก็ต้องกลับมาทำงานใหม่ชั้นใดเป็นเทวดาหรือพรหมหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์ตั้งแต่เด็กยันแก่แสนจะลำบากมีความทุกข์ยากวุ่นวายด้วยประการทั้งปวง และในที่สุดเราทำความดีตายก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมวนกันไปวนกันมาแบบนี้หาความดีไม่ได้ไม่มีจุดจบ จุดจบจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนั่นก็คือพระนิพพาน เราคิดไว้ในใจว่าถ้าการทำความดีทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆในโลกีวิสัย ไม่ทำความดีให้คนอื่นชม ไม่ได้ทำความดีให้คนอื่นไหว้ ไม่ได้ทำความดีเพื่อหวังความสุขความสบายทำความดีเพื่อหวังพระนิพพานอย่างเดียว ก็ใช้อารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะ